ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้กบจะมาชวนทำผัดมักกะโรนีนะคะ ผัดมักกะโรนีในแบบสไตล์ของกบเนาะจะทำในแบบสไตล์ของกบนะคะ <laughs> โอเค มีอะไรบ้าง มีเนยนะคะ อันนี้เนยเนาะ ส่วนเส้นมักกะโรนีของกบเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กบก็ทำการต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ในแบบสไตล์ของกบก็คือกบจะใส่หมูด้วยนะคะ หมูบดนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะ ไข่สองฟอง กระเทียมสับนะคะ นี่คือกระเทียมสับของกบนะ ต้นหอม มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ซอส ซอสมะเขือเทศ น้ำมันหอย แล้วก็ฝาเขียวน้ำตาล แล้วก็พริกไทยนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กบใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะเนี่ย นิดเดียวพอให้ติดกระทะนะคะ เดี๋ยวน้ำมันร้อน เราก็ค่อยใส่ ร้อนแล้วกบก็จะใส่เนยลงไปนะคะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ใส่แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอมหัวใหญ่สุกนะคะ เติมเนยลงไปอีกนะคะ ใส่เส้นมักกะโรนีลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย ออกไข่ค่ะ โอ้แม่ ขอโทษค่ะ ไข่ร่วง เปลือกไข่ โอ้ ไข่แฝด ครั้งแรกก็เจอไข่แฝดนะนี่ มาปรุงกันเลยนะคะ ใส่ฝาเขียว น้ำตาล น้ำมันหอย แล้วก็ ซอสมะเขือเทศ ผัดเลย ผัดให้เข้ากันนะคะ ชุ่มฉ่ำน่ากินมากๆเลย น่ากินสุดๆ หอมมากๆ หอมเนย หอมซอส ผัดให้เข้ากันดีค่ะ น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวกบชิมนะคะ ถ้าเรา อยากได้ความชุ่มฉ่ำของมะเขือเทศก็ เติมได้เลยนะคะ แต่กบว่าพอแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กบชิมแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ รสชาติเป๊ะ ขั้นตอนสุดท้าย กบก็จะใส่ ต้นหอม ลงไป ผัด ชุ่มฉ่ำมากค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกไทยป่นของเรานั่นเอง ใส่ลงไปเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวกบไปจัดจานเสิร์ฟนะคะ นี่ค่ะ ผัดมักกะโรนีของกบก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันกับกบค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบ้างคะ พอจะไปวัดไปวาได้ไหม <laughs> หน้าตาอาหารของกบเป็นยังไงบ้างนะคะ กบว่าน่าทานมากๆเลยค่ะ กบใส่หมูลงไปด้วยนะคะ หมูสับ มองไม่เห็นเส้นมักกะโรนีเลยค่ะ มองเห็นแต่กุ้งนะคะ ส่วนในถาด อ้อขออภัยค่ะ ส่วนในกระทะนั่นของกบนะคะ เห็นไหมกินเยอะนะ กบกินเยอะนะเพื่อนๆ เลี้ยงกบไหวไหม <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ บ๊ายบาย